ตัวเป็นที่ทำมัน
ที่กันที่เนี้ย ใช้ยี่ใส่เดินหน้านะ
ของเงิน อันน่ะ น้าเลิง
ฮะ
น้าเลิง
หน้าไผ่
นายลิงเขามาบอกมันว่า
มาอยู่
เป็นเมื่อกี้
อือ
เห็นขี่รถไปมีมา
แม่น
ลิงมาบอกว่าใช่ไหนแล้ว
แล้วว่าให้มันเศร้าอันนั้นสักคนจักหน่อย ให้มัน มันมันหยังกว่าวะ
แห้งเข้ามันเต้า เต้าคุณ
เออ
หน้าตัวนี้เขาสิขายด้วย อย่าเพิ่งมาคืนนะคืนแล้วตัวนี้เนี่ยคืน